สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ เป็นไงมั่งคะสบายดีกันไหมคะ วันนี้ก็เพิ่งตื่นนอนนะคะ ก็มานั่งคุยอยู่ในห้องนอนนะคะ ก็คุยไปด้วยแล้วก็นั่งดื่มกาแฟไปด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็น้อง จะเตรียมตัว ไปงานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยงคริสต์มาสกับเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ ก็จัดงานเลี้ยงกันนะคะ ก็ก่อนจะไปร้านอาหารก็ไปดื่มกันที่ร้านก่อนนะคะ แล้วก็ ประมาณสักช่วง4 โมงเย็นก็ไปร้านอาหารกันนะคะ ก็ร้านอาหารก็อยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะ ก็ เพราะว่าช่วงโควิดร้านอาหารปิด6 โมงเย็นนะคะ ปิดไวค่ะ ก็เลยต้องไปรวมตัวกันที่ร้านแล้วก็ไปดื่มกันที่ร้าน แล้วก็ที่ร้านไม่มีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์นะคะ ก็ทานอาหารได้นะคะ แต่ไม่มีแอลกอฮอล์ก็เลยต้องพากัน ไปดื่มที่ทำงานกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปแลกของขวัญกันด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ น้องเพิ่งตื่น นอนก็หน้าตาก็จะ ดูไม่สดชื่นเท่าไหร่นะคะ ก็เพิ่งตื่นหน้าจะบวมๆนะคะ ก็ ไม่ว่ากันนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ น้องก็ดื่มกาแฟสดนะคะ กาแฟ black coffee นะคะ ก็ไม่ใส่นมนะคะ แบบว่าสดๆเลยนะคะ ก็หอมมากเลยค่ะ ชอบกาแฟดำนะคะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ ก่อนเช้าตื่นมาก็ดื่มน้ำแก้วหนึ่งแล้วก็ทานกาแฟตามนะคะ ก็ ดื่มกาแฟนะคะ ไม่ใช่ทานดื่มกาแฟตามน้ำนะคะ ก็ จะทำให้ระบบขับถ่าย ถ่ายคล่องนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากทำตามก็ลองทำดูนะคะ ก็ จะช่วยดีท็อกซ์ร่างกายนะคะ ถ้าดื่มน้ำก่อนมาดื่มกาแฟนะคะ ก็ตื่นเช้าขึ้นมาดื่มน้ำอุ่นๆนะคะ บีบมะนาวด้วยยิ่งดีนะคะ หรือว่าใส่น้ำผึ้งลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ จะได้ผลดีมากเลยนะคะ ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็ ถ้าใครมีระบบขับถ่ายที่ ถ่ายยากก็ ลองตื่นขึ้นมาดื่มน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็บีบมะนาวใส่แล้วก็ เติมน้ำผึ้งหยดน้ำผึ้งลงไปสักหยดสองหยดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็ดื่มนะคะ แล้วก็ เราก็มาดื่มกาแฟตามหลังนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ก็ได้ผลกับน้องนะคะ น้องทำอย่างนี้มา หลายปีแล้วค่ะ ก็ได้ผลดีมากเลยนะคะ ก็ไม่ต้องพึ่งยานะคะ ก็ ใช้อะไรที่แบบธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ดีต่อร่างกายนะคะ ก็จะช่วยดีท็อกซ์ร่างกายของเรานะคะ ก็เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันทุกๆคนนะคะ ก็น้องก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะมานั่งพูดทักทายพ่อแม่พี่น้องก่อน จะเตรียมตัว วันนี้ต้องแต่งสวยนะคะ แบบว่า จะสวยขนาดไหนก็จะสวยหรือจะซวยขนาดไหนก็ลองมาดูคลิปต่อไปนะคะ ก็วันนี้ก็มานั่งคุยก่อนจะไปเตรียมตัวอาบน้ำแต่งตัวสวยๆนะคะ ก็ค่ะก็แค่นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกกำลังใจแล้วก็ ทุก คอมเมนต์ และก็เพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปของน้องก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็น้องก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชมนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ยังไงน้องก็ขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ